สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ในคลิปนี้ครับก็จะมาแนะนำระบบ Login นะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากได้ระบบ Login นะครับ แบบแยกเลเวล username password นะครับที่เป็น admin แล้วก็เป็น user ธรรมดานะครับเวลา Login เนี่ยก็สามารถแยกได้ครับว่า Login admin ก็จะเป็นหน้า admin Login หน้า user ก็เป็นหน้า user นะครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบ Login เปล่าๆนะครับสำหรับคนที่อยากจะได้ หน้าตาระบบนะครับ โดยไม่อยากจะเขียนโค้ดนะครับ ก็อยากจะได้ไปก็ สามารถติดต่อได้ครับ ก็หน้าตาการเล่นจะเป็นแบบนี้ครับ ก็ ไม่มีอะไรครับ ก็เข้า admin ครับ นี่ครับสมมติว่าใส่รหัสผิดไปก่อน นี่ครับ ใส่รหัสผิดก็จะ error แบบนี้ขึ้นมานะครับ สมมติว่าใส่รหัสถูกใช่ครับ admin นะครับ นี่ครับก็จะมาหน้า admin นะแบบนี้นะครับ ถ้าเรากด logout ออก นะครับ กด logout ออก ก็จะมีถามก่อนนะครับ ว่าคุณจะ logout หรือเปล่านะครับ ถ้ากด cancel จะกลับมาที่เดิมนะครับ ถ้ากด ใช่นะครับ กด yes นะครับ มันก็จะ logout ออกมาแบบนี้นะครับ สมมติว่าเป็นของ user ครับ ก็กด login เข้ามาครับ ก็ login เข้ามาได้แล้วปึ๊บเห็นไหมครับ ก็จะเป็นของ user นะครับ เมื่อกี้เป็นของ admin นะอันนี้เป็นของ user นะครับ โอเคนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจ ตัวระบบ Login ครับ แบบแยก Level Username ที่เป็น admin กับ User ธรรมดานะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากให้เขียนโปรแกรมอะไรก็สามารถ add Line มาคุย นะครับ มาสอบถามกันได้นะครับ